คู่ที่ 2 ครับเราไปกันที่ทางด้าน Riverside Stadium ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเป็นทางด้านนะครับมิดเดิลสโบรนะครับทีมอันดับ 6 ของตารางครับเปิดบ้านพบทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับทีมอันดับ 9 นะครับนัดที่แล้วนะครับของทางด้านมิดเดิลสโบรนะครับพวกเขาสะดุดเสมอทางด้านพลีมัสครับไปที่3-3ครับส่วนทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับเอาชนะทางด้านช่างปั้นหม้อครับสโตกครับไปที่2-0นั่นเองนะครับนะโดยการนำทัพของทางด้านมิดเดิลสโบรวันนี้ก็จะมีทางด้านฟิลอาซัตนะครับรวมถึงทางด้านไลลี่แม็กซ์กี้นะครับแล้วก็ดาวยิงอย่างทางด้าน ML รัสนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยกด 2 ประตูครับในเกมที่เสมอทางด้านพลีมัส 3-3 นะครับเป็นตัวทำเกมนะครับในฝั่งของทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยทางด้านนะครับจอห์นวินดัสครับเชลซีกัสซาม่านะครับรวมถึงด้านไมเคิลสมิธนะครับเป็นตัวนำทัพนะครับโดยที่ทางด้าน Head to Head ครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านมิดเดิลสโบรครับเอาชนะทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปที่2-0ครับก็วันนี้กระแสต่างประเทศครับให้ทางด้านมิดเดิลสโบรครับเจ้าบ้านครับเป็นต่อนะครับแนะนำวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านได้เลยครับเกมนี้นะครับจะพิชิต 3 แต้มนะครับไปลุ้นเม็ด2เอากับทางด้านมิดเดิลสโบรได้เลยนะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้าชมรมครับอย่าลืมครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้านะครับ